สวัสดีครับกลับมาพบกับนายจีทีเด็ดฟุตบอลสเต็ป2อีกเช่นเคยนะครับเป็นยังไงบ้างก็ถูกมา2คลิปแล้วเนาะคลิปนี้จะเป็นคลิปที่3แฮตทริกได้หรือเปล่าก็ต้องตามมาลุ้นกันนะครับสำหรับวันนี้นายจีก็นำมาฝาก2คู่อีกเหมือนเดิมนะครับไปเริ่มด้วยที่คู่แรกกันเลยนะครับฟุตบอลโลกนะครับ2022นะครับรอบ qualify ก่อนรอบรองเนาะ สำหรับคู่นี้นะครับเตะกันเวลา4ทุ่มของบ้านเราก็เป็นทางฝั่งโครเอเชียพบกับบราซิลนะครับคู่นี้นะครับเปิดมาที่1ลูกควบ1ลูกครึ่งนั่นเองนะครับสูงต่ำเปิดมาที่2ลูกครึ่งควบ3นะครับ วันนี้ทางฝั่งของโครเอเชียนะครับมาด้วยแผนการเล่น 4-3-3 นะครับนำทัพมาโดยบูโน่เพตโควิกนะครับอังเดสคามาลิกนะครับแล้วก็อีวานเพเรซิกนั่นเองนะครับส่วนทางด้านบราซิลนะครับมาด้วยแผนการเล่น 4-2-3-1 นะครับนำทัพมาโดยชิชาริซอนนะครับลาฟินยาและก็จอมทัพอย่างเนย์ม่านั่นเองนะครับ สถิติการพบกัน4นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมนี้นะครับก็เป็นทางฝั่งของบราซิลนะครับที่ทำได้ดีกว่านะครับก็บราซิลชนะไป3เสมอ1เนาะ10 เกมหลังสุดของทางฝั่งของโครเอเชียนะครับโครเอเชียชนะ6เสมอ4นะครับส่วนทางด้านบราซิลนะครับ10นัดหลังสุดชนะ9เสมอ1ไม่ใช่โทษทีนะครับชนะ9แพ้1นั่นเองนะครับ โครเอเชียนะครับเข้ามาถึงรอบนี้ได้ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับสมกับเป็นรองแชมป์ปี 2018 เนาะวันนี้มาเจอกับทีมชาติแซมบ้าก็ถือว่าหนักหน่อยนะครับคืนนี้กองกลางจะอุดไหวหรือเปล่าก็ต้องตามมาลุ้นกันนะครับส่วนทางด้านของบราซิลนะครับวันคืนนี้มาด้วยความมั่นใจแน่นอนนะครับยังไงคืนนี้ก็ต้องเอาให้ได้ในเวลา 90 นาทีนะครับก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่นะครับถ้ายืดเยื้อไปถึงขั้นยิงจุดโทษนะครับ โครเอเชียที่เพิ่งผ่านจุดโทษมาก็น่าจะดูมีความมั่นใจมากกว่านะครับอย่างที่โมดริชออกมาให้สัมภาษณ์นะครับตามที่สื่อไลน์สื่อก็ลงไปแล้วนะครับใครที่น่าจะเห็นผ่าน Facebook แล้วแหละครับว่าโมดริชให้สัมภาษณ์ไปว่าซ้อมยิงจุดโทษมานะครับสำหรับเผื่อไว้สำหรับคืนนี้เลยนะครับที่จะพบกับบราซิลเนาะจะพลาดไม่ได้นะครับสำหรับทั้งคู่เลยถ้าพลาดก็ถือว่าตกรอบทันทีนะครับฟอร์มการเล่นของทั้งคู่ไม่เหมือนกันเนาะโครเอเชียเป็นฝ่ายเน้นรับแล้วก็ รอสวนนะครับส่วนทางฝั่งบราซิลนะครับเป็นมวยบุกนะครับใครพลาดเป็นโดนดังนั้นคืนนี้ต้องมาลุ้นกันนะครับถึงอย่างไรก็ตามนะครับดูจากฟอร์มการเล่นของทั้งคู่แล้วนะครับขอเชียร์ไปทางฝั่งแซมบ้าดีกว่าเนาะรูปเกมบุกมันดีนะครับแม้ว่าราคาจะสูงไปหน่อยนะครับแต่คิดว่าบราซิลน่าจะทำได้ภายในเวลา 90 นาทีนะครับสำหรับคู่นี้ขอเลือกทางเชียร์บราซิลแล้วกันเนาะ ส่วนคู่ต่อมานะครับฟุตบอลโลก 2020 เหมือนกันนะครับสำหรับคู่นี้ก็เตะกันเวลาตี 2ของบ้านเรานะครับก็เป็นฝั่งของเนเธอร์แลนด์พบกับอาร์เจนตินานั่นเองนะครับสำหรับคู่นี้นะครับเรทเปิดมาที่ราคาปปเนาะสูงต่ำเปิดมาที่ราคา2ลูกนะครับ <coughs> คืนนี้นะครับเนเธอร์แลนด์มาด้วยแผนการเล่น 3-4-1-2 นะครับนำทัพมาโดยโคดี้เกปโปนะครับเมฟิฟเดปายแล้วก็ดารี่คาซันนะครับ ส่วนทางฝั่งอาร์เจนตินานะครับอาร์เจนตินามาด้วยแผนการเล่น 4-3-3 นะครับนำทัพมาโดยเลโอเนลเมสซี่นะครับจูเลียนอัลวาเรสแล้วก็เอนเซอร์เฟอร์นันเดสนั่นเองนะครับ สถิติการพบกันของ 2 ทีมนี้นะครับมีอยู่ 2 แมตช์นะครับก็เสมอกันไปนะครับกินกันยากนะสำหรับคู่นี้ 10 นัดหลังสุดของเนเธอร์แลนด์นะครับเนเธอร์แลนด์ชนะ 8 เสมอ 2 นะครับ ส่วน 10 นัดหลังสุดของอาร์เจนตินานะครับอาร์เจนตินาชนะ 8 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับฟุตบอลโลกรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับ คู่ที่ 2 ของคืนนี้นะครับอย่างที่บอกไปก็คือเป็น เนเธอร์แลนด์พบกับอาร์เจนตินานะครับที่เคยเจอกันในฟุตบอลโลก 2 ครั้งนั้นก็ถือว่ากินกันยากนะครับอย่างที่เกริ่นไปแล้วเนาะวันนี้นะครับเรทเปิดมานะครับทางอาร์เจนตินาข่มอยู่เล็กน้อยแล้วกันนะครับดูจากขุมกำลังแล้วนะครับเนเธอร์แลนด์ก็ไม่ได้เป็นรองเลยนะครับ วันนี้ถ้าเกิดปิดเมสซี่ที่เป็นหัวใจหลักของอาร์เจนตินาได้ก็มีสิทธิ์ลุ้นแน่นอนนะครับรวมๆแล้วยังไงก็ยังชอบแผงหลังของทางฝั่งเนเธอร์แลนด์มากกว่าเนาะแผงหลังชุดนี้ถือว่าแข็งแกร่งใช้ได้เลยนะครับไม่ง่ายแน่นะครับถ้าอาร์เจนตินาจะผ่านได้นะครับเกมนี้ทางเนเธอร์แลนด์นะครับน่าจะเล่นแบบรัดกุมและรอจังหวะดีๆนะครับโต้กลับมีลุ้นพลิกชนะอาร์เจนตินาได้เหมือนกันนะครับกับราคาที่เปิดมาให้ทางอาร์เจนเป็นฝ่ายต่อปปนะครับยังไงขอเลือกอยู่ลองเนเธอร์แลนด์แล้วกันเนาะน่าจะมีลุ้นมากกว่านะครับ90 นาทีนะครับคิดว่าน่าจะยันไหวเนาะสำหรับคู่นี้ขอเลือกไปทางเนเธอร์แลนด์แล้วกันนะครับ ก่อนจากกันนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นายจีด้วยนะครับเพื่อเปิดการมองเห็นเนาะสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มนะครับก็ลิงก์อยู่ข้างล่างเลยนะครับหรือใครอยากจะติดตามเพจของนายจีนะครับก็อยู่ใต้ description เลยนายจีก็ทิ้งลิงก์เพจ Facebook ให้ติดตามนะครับสำหรับวันนี้นายจีไปก่อนแล้วบ๊ายบุย